สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ข่าวค่ำ CTV จันทบุรี ประจำวันอาทิตย์ที่ 8 มกราคม 2555 ค่ะ มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกนะคะ ตลาดบ้านแหลมจัดงานปีใหม่มิตรภาพไทยกัมพูชา ครั้งที่ 9 สานสัมพันธ์มิตรภาพไทยกัมพูชา นำการค้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะ ที่ตลาดบ้านแหลม อำเภอโป่งน้ำร้อน ดร.อิสวุฒิ ตั้งเกียรติ นายกสมาคมการค้าชายแดนไทยกัมพูชาจันทบุรี และประธานคณะผู้บริหารในเครือดากอนกรุ๊ป ได้กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ และความเป็นมาของการจัดงาน โดยมีนาวาเอกดิศรศักดิ์สมบูรณ์ ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรี เป็นประธานเปิดงานสำหรับการจัดงานปีใหม่สานสัมพันธ์ไทยกัมพูชา ได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 9 ซึ่งได้รับความร่วมมือจากภาครัฐ ภาคราชการ หน่วยงานทหาร ตำรวจของไทยและกัมพูชาเป็นอย่างดี ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีของไทยกัมพูชา ส่งเสริมการค้า และให้ผู้ประกอบการภาคเอกชนชาวไทยกัมพูชา ชาวเวียดนาม และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องภาคราชการ ทั้งทหาร ตำรวจ และท้องถิ่น ได้มาปรึกษาหารือร่วมกันในอุปสรรคปัญหา และแลกเปลี่ยนพบปะพูดคุย เพื่อประโยชน์ของทั้งสองประเทศ เพื่อความยั่งยืนในการค้าของทั้งสองประเทศ และเป็นการเริ่มต้นของการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในปี 2558 นี้ด้วย ซึ่งภายในงานได้มีการจับแจกรางวัลแก่ผู้ที่มาร่วมงานด้วย มีของรางวัลมากมาย อาทิ ตู้เย็น เครื่องซักผ้า รถจักรยานยนต์ และอื่นๆอีกมากมาย
จัดงานแบบนี้มา ทั้งหมดปีนี้ปีที่ 9 นะครับ เราจัดตั้งแต่ ความสัมพันธ์ที่เมืองไทยกับกัมพูชายังไม่ดีกันเท่าไหร่ ว่าปีนี้เป็นปีที่ 9 วัตถุประสงค์ก็คือ เราส่งเสริมในเรื่องของการค้า แล้วก็อันที่สองก็คือการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ซึ่งเป็นแบบอย่างในเรื่องของการทำงาน เป็นแบบอย่างในเรื่องของการประสานงาน การเป็นแบบอย่างในเรื่องของการแก้ไขปัญหา อันที่สามก็คือ สิ่งที่สำคัญเหนืออื่นใดก็คือ เราต้องการให้ปัญหาปีที่ผ่านมาเนี่ยบางส่วนเนี่ยมันแก้ไม่ได้ ปัญหาบางส่วน ต้องใช้ในการเจรจาร่วมกันซึ่งกันและกัน วันนี้เป็นวันที่ เขามาร่วมพบปะกัน แล้วก็ได้เจรจาแก้ปัญหาร่วมกัน ในระดับหนึ่ง อันที่สี่ก็คือ เราพยายามจะผลักดันในเรื่องของ การค้าชายแดนของจังหวัดจันทบุรี ซึ่งมีอยู่ 5 ช่อง เป็นชายแดนตัวอย่างในระดับประเทศให้ได้ว่าเราดำเนินการในเรื่องของการก้าวเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ก่อนปี 2558 ถ้าเราไปก้าวปี 2558 เราสู้เขาไม่ได้ เราต้องเตรียมตัวก้าวก่อน ถึงวันนั้นแล้วเราสามารถวิ่งไปได้นะครับ นี่คือวัตถุประสงค์การจัดงาน แล้วก็ ทั้งชาวไทยทางกัมพูชา ชาวเวียดนามที่ค้าขายร่วมกันวันนี้ประมาณ 3,800 กว่าคนนะครับ